สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับการเรียนราชบพิธออนไลน์สายชั้นป .3 ในวิชาภาษาไทยสัปดาห์นี้ค่ะ เด็กๆจะต้องฝึกนะคะ สร้างชิ้นงานด้วยตัวเองค่ะ โดยที่วันนี้ครูจะมาแนะนำการทำแพนด้าตัวสะกดนะคะ แต่เป็นตัวสะกดตรงมาตราค่ะ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะที่เด็กต้องมีคือนะคะ กระดาษ A4 ค่ะนะคะ กระดาษ A4 นะคะ2ค่ะกรรไกรนะคะ แต่ถ้าไม่มีกรรไกรไม่เป็นไรนะคะ อาจจะอันตราย หรือผู้ปกครองถ้าให้เด็กๆใช้ก็ดูแลด้วยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะนะคะ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเครื่องเขียนค่ะ สิ่งที่เด็กมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากกระดาษ A4 ค่ะ ซึ่งเป็นแนวนอนนะคะ หรือที่เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เราจะพับจากมุมนี้ไปฝั่งนี้นะคะ เพื่อจะเปลี่ยนจากกระดาษ A4 สี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นนะคะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ พับได้เลยนะคะ ให้ปลายทั้งสองด้านชิดกันนะคะ ไม่มีส่วนเหลื่อมล้ำใดๆออกมาเลยนะคะ แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ สังเกตว่านะคะ เด็กๆก็จะได้กระดาษแบบนี้ถูกต้องนะคะ ส่วนนี้เราตัดออกค่ะ แต่ไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ใช้งานค่ะ คุยเข้าพับแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะพับส่วนที่มันเหลือด้านล่าง เก็บไว้ใช้งานค่ะ นะคะ เพื่อไว้ทำหูค่ะ ตอนนี้จะเป็นส่วนของตัวนะคะแล้วก็ทำหู รีดให้เรียบเหมือนเดิม เทคนิคคือรีดให้เรียบ จะใช้กรรไกรตัด หรือจะใช้ไม้บรรทัดสอด เราก็ค่อยๆฉีกขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะเขามีความคมค่ะ เพราะว่าสามารถฉีกกระดาษได้เหมือนกัน หรือจะใช้มือค่อยๆเล็มเลาะไปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆจะได้กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จากเมื่อกี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้ว พับครึ่งค่ะ พับครึ่ง พับมาด้านหน้า พับมาด้านหน้า รีดให้เรียบค่ะ เมื่อพับด้านหน้ามาแล้วนะคะ ทั้งสองด้านมาแล้ว รีดให้เรียบอีกครั้งหนึ่ง รีดให้เรียบอีกครั้งหนึ่ง ให้ตรงนี้แหลมคมเลย ด้านนี้เป็นด้านบน ด้านล่างนะคะ คือเปิดได้ ครูจะกางปีกของเขาออกหนึ่งข้าง ครูจะเอานิ้วสอดเข้าไปในกระดาษค่ะ ครูจะเอานิ้วสอดเข้าไปในกระดาษ ขั้นตอนนี้ดูดีๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเมื่อมันรีดเรียบ มันจะดันตัวของมันเองเข้าไปด้านใน แบบนี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กางออก เอามือสอดเข้าไปข้างใน แล้วก็ดันด้านข้างนี้เข้ามาแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็พับเก็บค่ะ พับเก็บค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านหนึ่งมันเหลือแบบนี้ใช่ไหมคะ ครูกางออกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง กางออกค่ะ เอานิ้วสอดเข้าไปข้างในค่ะ กางกระดาษออกแล้วพับด้านข้างนี้ นะคะ พับด้านข้างนี้ตามรอยเลยค่ะ ตามรอยเลยนะคะ แล้วก็พับไปข้างในค่ะ พับไปข้างในค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ด้านบนคือด้านตรงนี้ ด้านล่างคือเปิดได้นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ด้านนี้มันก็จะเปิดขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราจะตัดตัว เราบอกว่าแพนด้าใช่ไหมแพนด้าตัวเขาจะอ้วนๆนิดนึง จะเหลี่ยมๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราก็จะใช้ดินสอนะคะ วาดเส้นโค้งตรงนี้ เด็กๆก็เอาวางวาดให้เรียบร้อยนะคะ วาดเส้นโค้งตรงนี้แล้วก็เอากรรไกรมาตัดค่ะ ถามว่าไม่ใช้กรรไกรตัดได้ไหมได้เหมือนกันค่ะ ก็อาจจะเป็นใช้มือฉีกก็ได้ค่ะ จะได้โค้งๆอย่างนี้นะคะ จะได้โค้งๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะ เราก็วางเก็บไว้ค่ะ ส่วนถัดมาค่ะ กระดาษเศษที่เราตัดทิ้งนะคะ แต่ไม่ได้ทิ้งนะคะ เราใช้ประโยชน์เขาเพื่อเอามาทำหู เด็กๆคะเด็กๆพับครึ่งค่ะ พับครึ่งเหมือนเดิมค่ะ ประกบกันให้สนิทแล้วก็รีดให้เรียบนะคะ หลังจากนั้นวาดค่ะ วาดปุ๊บให้มันเป็นใบหู แพนด้าจะหูใหญ่ๆกลางๆใช่ไหมนะคะ คุยก็เลยวาดประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราตัดค่ะ ถ้าเราวาดแล้วเราตัดพร้อมกันทั้งสองแผ่นนะคะ ฝึกนะคะ ฝึกให้ร่างกายของเราได้ทำงานประสานกันค่ะ สมองสั่งงาน ตามองนะคะ มือก็ใช้กรรไกรตัดค่ะนะคะ จะได้เป็นการฝึกทักษะกล้ามเนื้อมือไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้หูของแพนด้า2ชิ้นค่ะ หลังจากนั้นทำยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ เมื่อเราได้ส่วนตัวและส่วนหูแล้วนะคะ เด็กๆต้องใช้กาวค่ะ ในการเชื่อมนะคะ แต่กาวอย่าทาเยอะนะคะ อย่าทาจนเปียกทานิดเดียวค่ะ แตะเบาๆ แตะลงไปเบาๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องให้มันเลอะนะคะอ่ะแล้วก็เอาหูไปสอดติดด้านในปึ๊บจัดตำแหน่งเอง จัดตำแหน่งเองนะคะ จัดตำแหน่งของตัวเองให้เรียบร้อยหนึ่งข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะทากาวค่ะ ทากาวให้เรียบร้อย ใช้มือช่วยก็ได้ค่ะ ใช้มือช่วยเราต้องล้างน้ำไหมไม่ต้องค่ะ แค่เอามือถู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 กัน ถูถูกันแบบนี้ ความเหนียวของกาวมันก็จะหายไป เพราะว่ากาวทำมาจากอะไรคะ ยางทำมาจากยางค่ะอ่ะได้หูอีกข้างหนึ่งแล้วนะคะ ติดตรงไหนคะ ติดด้านข้างตรงนี้ หันหน้าไปด้านหน้าค่ะ ติดตรงนี้นิดเดียวนะคะ มาดูซิพอดีไหมถ้าไม่พอดีเราก็ขยับนิดนึง ขยับนิดนึงก็ได้ค่ะ แบบนี้เราก็จะได้ตัวแพนด้าแล้วนะคะ หลังจากนั้นตกแต่งวาดขอบหูทั้งสองข้าง วาดตานะคะ แล้วก็ลงสีให้สวยงามตามจินตนาการเลยค่ะ แต่ของควิชอบสีชมพูนะคะแพนด้าคุยเลยกลายเป็นสีชมพูค่ะนะคะ ด้านในก็เว้นไว้ค่ะ ด้านในเว้นไว้ วันพรุ่งนี้เรามันจะมาทำชิ้นงานกันต่อกันนะคะสำหรับการจำแนกคำในมาตราตัวสะกดแบบตรงมาตราวันพรุ่งนี้มาทำต่อกันนะคะ แต่วันนี้อย่าลืมนะคะทำแพนด้าตัวสะกดตรงมาตราให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาโชว์คุณครูด้วย และพรุ่งนี้เจอกันในห้องเรียนออนไลน์ตอนเวลา 9 โมงตรงเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ